สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมดเขียวชมไพรค่ะทุกคนคะ วันนี้นะคะ มดเขียวนะคะ อยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะทุกคน
สุพรรณบุรีครับ
ใช่แล้วพี่เขียวพาพี่มดทัวร์อีกแล้วค่ะทุกคน ตั้งแต่อนุมัติว่าให้ทำรถได้นะคะ พี่เขียวก็พาพี่มดทัวร์ทุกคลิปเลยค่ะทุกคน
ต้องมาหาของต้องมาหาของ
ทุก ทุกอาทิตย์เลยค่ะทุกคน โอ้โห หาอะไรคะพี่เขียววันนี้
วันนี้เราจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่า แต่ถ้าว่ามาถิ่นสุพรรณบุรีแล้วมันต้องมาที่เขาเรียกไงแหล่งกบดานของเสือเหรอเสือสุพรรณค้รับ
เฮ เสือสุพรรณ
เรามาเยือนเสือสุพรรณครับทีมแข่งเสือสุพรรณครับ
อ๋อ อ๋อ
ช่างยอด
ช่างยอดนี่เองค่ะทุกคน
โอเค
พี่เขียวนี่พาพี่มดมาถิ่นเสือเลยนะ
ใช่ ต้องมาในซุ้มเขาเลยครับ
เสือสุพรรณ <laughs>
วันนี้พี่เขียวเจาะในซุ้มเลย
โอเค ตอนนี้เราอยู่หน้าอู่แล้วค่ะทุกคน เราไปดูกันเลยว่าภายในอู่ช่างยอดจะมีอะไรให้เราได้จิกกลับไปบ้านบ้าง <laughs>
ครับผม น่า <laughs> ที่แน่ๆแหละพี่เขียวมาเอาของอย่างหนึ่งที่สั่งไว้แล้วจะมีที่พี่เขาเสริมมาให้อีกสองสามชิ้นอยู่ข้างใน
โอ้เราไปดูกันอ่ะอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เป็นทุกเขาเรียกชิ้นส่วนประกอบของราฟาเอล
เป็นอะไร ชุดโกโกวา
อ่า ชุดโกโกวา
เป็นชิ้นส่วนของชุดโกโกวาของราฟาเอลเรานะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ใส่แมสก่อน โอเค ไป
ไป
ตามเข้าไปในอูเลยครับกำลังง่วนเลย อย่าไปบอกเขาว่าเรามาถึงแล้ว
ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
เจ้าของอูไปไหนไม่รู้ครับ อยู่ครับ พี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะทุกคนบรรยากาศภายในอู่ช่างยอดนะคะ ทีมเสือสุพรรณนะคะ พี่เขียวก็ไปรู้จักกับพี่เขาในสนามแข่งนี่สนามแข่งสิบเซียนนะคะ เราได้มิตรภาพเราได้เพื่อนๆมากมายเลยนะคะสำหรับการมาครั้งนี้พี่เขียวก็น่าจะไปจีบอะไรของเขาไว้บางอย่างนะคะ พาพี่มดมา มาดูมาชม มาดมมาดอม <laughs> พี่เขียวไปจีบอะไรพี่เขาไว้คะ
ได้ เดี๋ยวของที่พี่เขียวสายตรงไว้อะเดี๋ยวเรามาดูท้ายคลิปแล้วกัน
อือ
เดี๋ยววันนี้เราพาไปชมในอู่ก่อนว่าในบรรยากาศในอู่เป็นยังไง
เออ
ทำอะไร
มาทั้งทีนะ
มีอะไรอยู่บ้าง
มาทั้งทีต้องแบบว่า
แคะ แคะค้นคุยเคลียร์อะไรเข้าไปดูข้างในกันครับ
เออว่าทำอะไรกันอู่นี้นะ
ไป
ไปเลยค่ะ
เราไปดูกันสวัสดียังเป็นทางการอีกทีครับพี่ยอดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ติดงานลูกค้าเข้า <laughs> โอเค
โอเค ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในอู่กันเดี๋ยวให้
พาชมหน่อยว่า
เจ้าตัวเขาพาชมดีกว่า
อู่ช่างยอดเขาทำอะไร
อาจารย์ยอดเนาะในวงการเรียกกันอาจารย์ยอดใช่ไหมอาจารย์ยอดอาจารย์ยอดครับในวงการเรียกอาจารย์ยอด
นี่ นี่คือพี่ยอดนะคะทุกคน เสือสุพรรณน่าจะ
ครับ
ท่านผู้ชมน่าจะเคยเห็นในหลายคลิปบ้างแล้วที่พี่มดถ่าย
โอ้ยคว้ารางวัลมาเยอะแยะมากมายพี่นะในในป่ระเทศ
นี
ไม่ไม่เกี่ยวกัน
เอาเอาไม่เกี่ยวเลยนะ
คือตั้งแต่ผมมาขับรถเนี่ย
<laughs>
ผมไม่เคยได้ถ้วยเลย
อือฮะ
อ๋อ
ก่อนหน้านั้นผมไปแข่งยิงปืนผมได้ถ้วยประจำเลยครับ
อืม
ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ แต่พอ
ยิงปืนเหรอพี่
ใช่ใช่ยิงปืนนี่ผมยิงดี้มากครับ
เอาแล ว เอาแล้ว
เอ่อกระบอกกระบอกไหนพี่
เออ
ไม่ใช่นะ
พอมาขับรถพังอย่างเดียวเลยครับ
อ๋อ
อ๋อแล้วก็ใส่เดียวกันแล้วมั้ง
มัน รถมันก็คือรถอะพี่นะมันไม่ใช่ปืนถ้าปืนน่าจะได้ถ้วยแล้ว
เออ
เนี่ย
ชมในอู่ดีกว่าเดี๋ยวมันจะออกเรื่องอื่นซะแล้วเนี่ย
อืม
ในอู่ก็ไม่ไม่ได้มีอะไรมากเลยครับ
นี่พี่เขียวก็จะซนหน่อยนะเข้าอู่
อู่ก็เนี่ยมีแค่นี้ครับ
งานงานอู่พี่รับงานส่วนใหญ่เป็นรถออฟโรดเลยเหรอคะ
แล้ว งานงานงานหลักงานหลักแล้วจริงๆพี่
เอ่อ งานงานงานหลักจริงๆกับผมซ่อมพวกเครื่องจักรกลหนัก
จากคนหนัก
แต่งานในอู่เนี่ยคือเป็นอาชีพเสริมครับ
พวก Transformer อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ครับ
Big Machine อะไรเงี้ยนะอ๋อไม่ใช่นะ
ไม่ใช่รถเป็นพวกรถแมคโครรถแทรก
อ๋
อ่า
เตอร์ พวกแคทพวกโคมัสุพวก
อ
รถรถใหญ่
นี้ครับ รถใหญ่
เครื่องยนต์
ใช่ครับ ระบบไฮดรอลิก
ระบบไฮดรอลิก
ระบบเกียร์ torque
อ่าเกียร์ torque อ๋อ
อืม
ใช่ครับ
อันนั้นคืองานหลัก
ใช่พวกรถใหญ่ๆนะ
ใช่ครับนี่คืองานหลัก
แต่ว่าออฟโรดเป็นอาชีพเสริม
อาชีพเสริมครับแล้วก็ออฟโรดกับงานทำเกียร์ออโต้เป็นอาชีพเสริม
โอ้โห อาชีพเสริม
แต่แต่ว่าผมผมผมดูอยู่ในใน
อืม
Facebook นะผมว่าติดตามพี่แกอยู่คือเรื่องเกียร์ออโต้นี่คือตอนนี้กำลังมามากเลย
ใช่ใช่
ถูกไหมพี่
ตอนนี้ก็ผมก็จะเริ่มทำออโต้เป็นหลักครับเพราะเหมือนเราอายุเยอะแล้ว
อ่า
เราจะออกไปทำรถใหญ่
อืม
คือหมาย
บ่อยๆก็ไม่ไหวนะครับ
หมายถึงว่ารถรถบ้านรถอะไรก็คือแปลงเป็นเกียร์ออโต้
ทำ
รถอะไรใช่ครับนี่คือรถที่อยู่ในอู่นะครับ
ได้หมด
ทุกคันเนี่ยเป็นเกียร์ออโต้หมดเลย
อ๋อรถยนต์เกียร์ออ
อืม
รถยนต์ใช่ครับจาก
โต้
ครับ
เดิมเป็นเกียร์ธรรมดาก็มาเปลี่ยน
พี่ยศสามารถทำเกียร์ออโต้ได้หมด
ได้หมดครับ
รถทุกชนิด โอ
ใช่ครับ
้
ให้มันมีสี่ล้อสามล้ออะไรก็ได้แล้วแต่ให้มันเป็นเครื่องเครื่องมาชนกับพี่
เป็นเป็นเครื่องใช่ เป็นเครื่องเป็นเครื่องอะไรก็ได้ ใช่ครับ
โอ
สามารถทำเกียร์ชนได้หมด
หรือหรือต่อไปเครื่องไม่มีเป็นมอเตอร์
้
ก็ยังใช้เกียร์ออโต้ผมได้
โอ
อ๋อ
้มหัศจรรย์อีก โอ้ Amazing
เป็นไงเป็นไงบอกแล้วมาทั้งทีมันต้องมันต้องให้รู้ซึ้ง
<laughs> โอ
ก็เนี่ยปกติผม้ก็ทำกันในแค่นี้ครับ เวลาพวกออก
อ๋อ
อืม
เครื่องก็เนี่ยประกอบกับพื้นอย่างเงี้ยครับ
นี่
อ่า
นี่เห็นมีเกียร์อะไรใหม่กิกเลย
อ๋อ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้ประกอบใส่
เกียร์ออโต้
รถแข่งคันขาวนี่ครับ
นี่ทุกคนเกียร์ออโต้ค่ะ
อ๋อ
อันนี้
ลักษณะ เอ่อ เคอรี่น่าจะเพิ่งมาส่ง
<laughs> นี่คือเครื่องมันครับ เครื่อง ซี เอ็ม สี่สิบ ยังประกอบไม่เสร็จ
อ๋ออ๋อผมเห็นแวบๆอยู่ในเฟซ
อืม
ใช่ครับ นี่ครับ
อ๋อ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
อันนี้คือเครื่องยนต์เหรอ
พี่
เครื่องอะไร
ใช่ครับเครื่องยนต์
overhaul เครื่องด้วยทำเครื่องซิ่งด้วยไหม
ใช่ครับทำทุก
ทำเครื่อง
โอ
อย่างครับแล้วก็ปั๊ม้ปั๊มก็ทำครับ
ซิ่ง ปั๊มซิ่งเครื่องซิ่งเรียกว่าทำทำทำรถแข่งอ่ะเนาะ
ทำเครื่องซิ่ง ปั๊มซิ่ง
ก็ทำได้ทุกชิ้น
อืม
ทำรถแข่ง
นะครับ
สายออฟโรด
สาย
หรือทุกสาย
สาย
ทุกสายครับ
ผมเห็นใน cross country ก็ใช้ของพี่
ทุกสาย
ครับ
ถูกไหมฮะ
โอ
รถรถซิ่ง
ทางเรียบก็ใช้
้
ใช่ครับ
โอ้
เกียร์ออโต้เรียกว่าของพี่คือเกียร์ออโต้ซิ่ง
ไม่ธรรมดาค่ะทุกคน
ใช่ใช่
ไม่ธรรมดาแล้ว
แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นรถซิ่ง ผมก็จะสอนสอนเข้าไปแล้วให้เขาไปทำเองแล้ว ผมก็ไม่ต้องมามาส่งผมแล้ว
อื
อื
ประกอบเครื่องทำอะไรเงี้ยก็ทำเองกัน
ม
นอกนอกจากทำแล้วยังให้ความรู้กับ
ได้หมดแล้ว
<coughs> อู่ต่างๆด้วยเป็นอาจารย์ก็ไม่แปลกที่เขาเรียกอาจารย์ยอดอะเนาะโอ
ใช่ใช่
อ๋อ
ส่วนส่วนเป็นโซนที่ผมประกอบเกียร์ครับ
เค
นี่อ่ะเรามา
อืม
นะครับ
ดูกัน ประกอบเกียร์
ใช่ใช่เป็นโซนประกอบเกียร์ครับ
ชิ้นส่วนเกียร์ออโต้นี่มันก็ไม่เหมือนกับรถ
ใช่
ไม่เหมือนกับเกียร์ธรรมดาอยู่แล้วนะมันไม่มันไม่ได้เป็นเฟืองหรอพี่เป็นผ้าคลัตช์เหรอ
ใช่ครับมันก็จะมีเฟืองด้วยครับ
อืม
นี่ครับมันจะมีเฟืองแล้วก็มีผ้าขัดนี่เป็นเฟืองเฟืองนี่
อืมทุกคน
อืม
นี่คือนี่คืออะไรเก่าที่เราลื้อๆไว้พวกนี้เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนใหม่
อืม
อืม
นี่ครับ เนี่ยพวกนี้เราต้องเปลี่ยนใหม่
อ่ะ อันนี้คือที่พี่พี่ประกอบเกียร์
ใช่ครับอันนี้เป็นของเก่า
แล้วถ้าเกียร์ออโต้พังๆซ่อมได้
ได้ครับ
อ๋อได้อยู่แล้วนะเพราะว่าเราถึงขั้นประกอบเกียร์
อื ม
นู่นอันนู้น
เป็นลูก
อันนู้นก็เกือบเสร็จแล้วครับ เหลือพิดอ่าง
อืม
นี่คือเวลามามันจะเป็นมาแบบเก่าๆเงี้ยครับ
ๆครับ
เสร็จแล้วเราก็มาล้างเห็นไหมนี่คือล้างนะครับยิงสายน้ำ
อืม อืม อืมกลับไปใหม่กิ
อืม
ใช่เตรียมประกอบ
อย่างกับป้ายแดง
ใช่
อืม
อ๋อทำ
โอเค
นึกว่าเป็นเสื้อใหม่อะไรไม่ใช่นะเนี่ยนี่นี่เรามาผ่านการขัดสีชวีวัน
ใช่ครับเนี่ย พวกเฟืองพวกนี้
อืม
มันก็เหมือนรถเกียร์ธรรมดาที่เราไล่เฟืองครับ
ครับ
ก็คือถ้าเป็นรถออฟโรดล้อใหญ่ล้อเล็กผมก็มาเปลี่ยนพวกอัตราทดพวกนี้แต่ละเกียร์เงี้ยครับ
อืม
อ๋อ
เปลี่ยน
ว่าจะใช้กำลังอะไรแค่ไหนยังไงเราก็ทดเฟืองอะไรนี้เลย
ใช่ใช่ ใช่เราก็มาทดเฟืองใช่ครับแต่ทีนี้เราก็ต้องรู้ก่อนว่าเราจะต้องเอาของรุ่นไหนมาใส่
อืม
ซึ่งจริงๆเนี่ยมันมันมีอยู่แล้วแต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้
ครับ
อื
อ๋อ
ม
เรียกได้ว่าเฉพาะเฉพาะเฉพาะช่างเฉพาะทางแหละ
นี่ แก เออแก
ใช่
เนอะเฉพาะทาง
มีความรู้ด้านนี้โดยตรงเลยทุกคน
อย่างอย่างในลูกทอกหน้าครับอันนั้นคือเรียกลูกทอก ที่เป็นเหมือน
นะลูกทอก
เหมือนฟักทองอะ มันก็สามารถผ่าแล้วก็เปลี่ยนผ้าคลัตช์ข้างในได้อีก
อืม อื
อืม
ม
ก็คือปกติเวลาเขา
เอาละสิเอาละสิทุกคนคะ
เวลาเวลาเขาซ่อมกัน
เปิดหูเปิดตามาก
เรามาเจอช่าง
เขาก็จะไม่ค่อยผ่า
ครับ
ทางด้านเกียร์ออโต้อ่าใครมีปัญหาอยู่นะคะ
อืม
ติดต่อช่าง
เปิดโลกอีกแล้วพี่เขียวก็ไม่เคยได้เห็นข้างในไส้ในมันเลยนะว่าเกียร์ออโต้เป็นยังไง
ยอดได้เลย
รถที่ใช้อยู่เป็นเกียร์อะไร
อืม
เกียร์ธรรมดาครับ
อ้าวนี่ไงต้องเราต้องใช้ออโต้ อ่าหลอกขายให้แก
ไอ้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาเดี๋ยวต้องโดนเดี๋ยวต้องโดน
อืม
ยังยังเป็น slow เดิมหรือ เกียร์เกียร์ slow
ตอนนี้เกียร์ผมเป็นซาฟารี
อ๋อซาฟารีทั้งลูกมีปั่นวินเผา
ใช่ครับ
เหมือนตัวโน้ต
ถูกต้องพี่
ใช่มีปั่นวินเผา
แล้วออฟโรดนี่ถ้ามันเป็นเกียร์ออโต้นี่กำลังกำลังมันจะแบบ
ดีมากครับ
หรอ
ดีมากเคยเห็นแล้วใช่ป่ะรถ
อืม
เห็นแล้ว
สิบเซียน
เห็นเห็นเห็นของทีมเสือสุพรรณเสือสุพรรณนี่สามลำนี่คือออโต้หมดเลย
ออโต้ทั้งหมดใช่ครับ
อื
อืม
ม
พิชิตสะพานลาวมาด้วยนี่
ใช่ครับ
อืมใช่ใช่พี่มดไปถ่ายอยู่
ใช่ไหมครบครบรูปเส้นทางซึ่งพี่เขียวพังบ่อแรกทุกคน
ครับ
<laughs> บ่อสองเนาะเออ
แต่ ออโต้มันดีอย่างตรงที่ว่า รอบมันจะไม่มีหมดครับ
อืม
สมมติถ้าเกิดเราขับเกียร์ธรรมดาครับ
อ่า
ถ้าเราจะต้องลงบ่อยาวๆหรือขึ้นเนินยาวๆแล้วก็
เราต้องเลือกเกียร์อ่า
ไม่สองก็สามสักเลือกเกียร์หนึ่งแต่ของเราเนี่ย
อืม
เราก็ใส่ไปเลยครับใส่หนึ่งหรือสองก็ได้ครับแต่รอบมันจะเดินเรื่อยๆไม่หยุดไม่หมดไม่หมดเหมือนเกียร์ธ
อ่า อ่า
โอ้
รรมดา
ใช่ใช่
มันเหมาะกับเราอ่ะเหมาะกับพี่มดโอเคได้เป็นไอเดียนะเกียร์ออโต้
โอเค เรียกได้ว่า
โอเคแล้วตอนนี้ช่างยอดทำรถอะไรอยู่เอ่ย
ช่วงนี้ก็มี
เข้ามาเห็นคันนี้เลยนี่ทุกคน
มีมีคันนี้ครับมีคันนี้ คันนี้กำลังเตรียมทำรถแข่งไร้คอครับ
นี่รถแข่งไร้คอ
ไร้คอ
ครับ
คือเรียกได้ว่า
เตรียมโรงงานไหนพี่เนี่ยเตรียมเตรียมเตรียมโรงงานไหนค่รับ
อู ช่างยอดนะคะทำรถแข่ง
งาน
ก็นี่ครับปลาย
เกือบทุกคัน
ใกล้ๆนี้ไหม
นี่ค่ะ
ใกล้ๆนี้
ปลายปลายปี
ใช่ปลายปลายปีครับจะได้นี่ครับ
อืม
ช่วงปลายปลายปี
คันนี้ body เป็นอะไรคะ
เป็นไทเกอร์ครับ
body ไทเกอร์นะคะ
เครื่องเครื่องเป็นมิตซูครับเครื่อง ซี เอ็ม สี่สิบ ครับ
เครื่องมิตซู
เนี่ยเครื่องตัวที่กำลังประกอบนะครับส่วนเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้ครับ
อ๋อ อ๋อคืออุปกรณ์ตรงนี้เป็นของคันนี้เลยอื
ใช่ครับ
โอ้โห
ม
แน่นอน
ส่วนส่วนคันนู้นก็ที่ที่ใช้แข่ง
ครับ
คันคาริเบียนใช้แข่ง
อ๋อคาริเบียนคันเก่ง
เดี๋ยวพี่เขียวจะพาไปดูรถแข่งของทีมเสือสุพรรณ
อือฮะ
ตอนนี้อยู่อยู่ที่ตั้งตั้งสามคันเลยไหมพี่
อยู่สองคันครับ
อยู่สองคันเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เขียวคือคาริเบียนอยู่แล้วเดี๋ยวพี่เขียวจะพาไปดูคาริเบียนดีกว่า
อยู่สองคัน อืม
เพราะว่าติดตามเขามาตั้งแต่แรกตั้งแต่ตอนเขาเป็นซากเลย
อือฮะ
แล้วก็ไปแข่งมาแล้วก็มีเรียกว่าอะไรไงรางวัลติดไม้ติดมือด้วยการเผาพังแบบ
เข้า
ทุกเอสอ่าอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราพาไปดูว่าว่าเจ้าคันนี้มันเป็นยังไง
ครับ
เนี่ยทุกคนก็โดยรวมนะคะ
โอเค
อู่ช่างยอดเขาบอกว่า
เอาแล้วไม่ได้ดูใน
อู่ตรงนี้ที่เขาทำนะคะเป็นงานอดิเรกของพี่เขานะคะงานหลักก็คือเขาทำเครื่องยนต์หนักนะทุกคน
นี่มาถูกที่เลย
โอเคพี่เขียวเขาก็
เพราะว่าเมีย
มาจีบช่างยอดเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าพี่เขียวเขาจีบช่างยอดเนี่ยเขามาต้องการอะไรจากที่นี่นะคะที่พาพี่มดมา
อ่า
<laughs> ต้องการอะไรจากที่นี่คะ
ตอนแรกก็ขอเบอร์ก่อนแล้วก็โทรโทรจีบทุกวันเลยโทรจีบทุกวันเลยแล้วก็ได้แล้วครับนี่เลย
ไหนไปดูกันค่ะทุกคนพี่เขียวเขาหาชุดโกโกวา
ก็
มาแล้วลูกจ๋า
ให้คาริเบียน
นี่เขาเรียก
ชุดโกโกวา
ราฟาเอล
ว่า
ที่หนู
เขา
คาริเบียนก็ต้องมีตัวนี้เนาะ
อยากได้โกโกวาที่หนูอยาก
โอ้โห
นี่
ใส่
พี่เขียวเห็นของพี่ยอดตอนงานแข่งก็เลยได้ไอเดียว่าเฮ้ยพี่ไอ้นี่มันคืออะไรพี่เขียวก็เลยโทรหาพี่ยอดแล้วก็พี่ยอดทำตัวนี้มาให้ตัวนี้มันคืออะไรพี่ยอด
เป็นโช้คครับโช้คอ่าเป็นระบบ monotube
อืม monotube
monotube ก็คือ มันจะมีก๊าซที่อยู่ข้างใน
ครับ
แล้วก็มีน้ำมันอยู่ข้างใน
สองอย่างเลย
ปกอ่าใช่ปกติถ้าเกิดรถแข่งส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็น sub tank ถูกไหมครับที่มี
อ่าใช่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 
สายมีกระบอกแต่อันนี้คือเราอัดเข้าไปข้างในเลย
ครับ
เพื่อที่แบบสำหรับคาริเบียนที่รถพื้นที่มันน้อยๆอะครับ
อ่า
อื
มันก็จะได้ประหยัดพื้นที่แล้วราคาก็ถูกลงเยอะ
ม
ครับครับถ้าถ้าดูแล้วลักษณะมันก็เหมือนเจ้า coilover โช้ค
ใช่เหมือนกันเลยเพียงแต่ว่ามันก็
อืม
ลักษณะการทำงานเหมือนกัน
เหมือนกันครับเหมือนกัน
ยืดยุบรับแรงกระแทกแซบซับนู่นนี่นั่นเหมือนกันหมดเลย
ใช่ใช่ อ่าก็มี
อ๋อเข้าใจเลยที่จะทำ coilover โช้ค
เป็น เป็นสปริง
ใช่
เป็นสปริงชั้นครึ่ง
ครับ
คือเอาโช้คตัวนี้ไป
ช่วงนี้ก็จะแข็งหน่อย
อ๋ออย่างนี้เขาเรียกว่าชั้นครึ่ง
ใช้
ใช่ครับปก
ตัวนี้จะแข็ง
ปกติเขาจะเป็นสองชั้นกันถูกไหมครับจะเป็นสองชั้นยาว
ใช่ครับ
อืม
สองชั้นมาก็คือลักษณะประมาณตัวนี้กับตัวนี้เลย
ใช่
ยาวๆใช่ไหมฮะ
แต่ทีนี้เราก็คือย่นลงมาหน่อย มันจะได้ไม่ทะลุฝากระโปรงขึ้นมา
เรียกว่าตัวนี้ทำมาสำหรับรองรับรถที่ช่วงล่างไม่ได้ทะลุขึ้นฝากระโปรง
ใช่ครับเก็บซ่อนนิดนึง
โอ้
เอ่อมองไปแล้วก็ความยาวน่าจะพอใกล้เคียงกับโช้คเดิมไหมพี่ใกล้เคียงนะ
ใกล้เคียงครับก็คือนี่ยาวยี่สิบเจ็ดนิ้ว
อืม
อืม
หูหู
ครับ
ยี่สิบเจ็ดนิ้ว
ยุบแล้วก็ประมาณยี่ห้ายี่หก
ใช่ใช่ก็แล้วแต่น้ำหนักรถ
อ่า
อืมนี่พี่เขียวออเดอร์มาเลย
ตัวนี้ตัวนี้เราตั้ง เราตั้งความสูงได้อีก
อืม
อ่าอันนี้ไม่ได้
ตั้ง
ผมผมไม่ใช่คำว่าตั้งความสูง
เออเออ
ตั้งค่า K
อ๋
อ่า
ถ้ายิ่งขันครับปุ๊บค่า
อ
K สปริงก็จะสูงขึ้นก็จะแข็งขึ้น
รถก็ยิ่งกระด้าง
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อเรื่องนั้นถ้างั้นก็ไอไอโช้คที่ว่ามาปรับแข็งอ่อนอะไรก็ไม่ได้จำไม่ได้มีผลแล้ว
ครับ
ตัวนี้ก็คือใช้ตัวนี้เป็นตัวตั้งเลย
ใช่ครับ
อ๋อ พี่เขียวเพิ่งรู้รู้พร้อมๆกันเลยครับเนี่ย
ปรับค่า K
เพราะว่า
<laughs>
ก็ก็เข้าใจมาตลอดว่าถ้าเราใส่สปริงอย่างนี้แล้วความกระด้างความนิ่มความแข็งมันจะอยู่ตรงไหน
ครับ
ตั้งยังไง อ๋อ มันปรับตัวนี้เลย
ใช่ใช่ฝั่งนี้ครับ
ครับผม
แล้วก็มันจะเป็นแบบหูร้อยสองข้าง
อืม
อ่า
หัวท้าย
อืม
ครับ โอเค นี่วันนี้พี่เขียวมารับ
นี่พี่เขียวคือออเดอร์มาเลย
อ่าออเดอร์มาตอนแรกพี่เขียวเข้าใจว่าจะมีแค่นี้ชั้นเดียวอย่างนี้ พอเห็นของพี่ยอดแกใส่ไปอย่างนั้น
อ๋อ
เข้าใจว่าเป็น
อืม
coilover โช้คแบบชั้นเดียว
ครับ
อืม
อ่า แต่พอมาเห็นชิ้นงานจริงๆแล้วสวยมาก
อืม
ถูกใจมากเรียกว่าโอเคเลย
ชั้นครึ่ง
ชั้นครึ่ง
ขึ้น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 
โช้ค monotube
ใช่ครับ
monotube โอเค
อ๋อถ้าใครสนใจติดต่อช่างยอดได้เลย
ครับ
ครับ
ครับเพราะราคารายละเอียดผมก็ลงไว้ในหน้าเฟซผม
อ่
อ๋
อยู่อยู่บ้างแล้ว
าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปะเฟซไว้ให้นะ
อ
เฟซของพี่ยอด
ชื่อเฟซอะไรเอ่ย
โอ้ถามปุ๊บนึกไม่ออกลืม
ยอด
ยอดธีรศักดิ์ใช่ยอด
เอ่อ อะไรนะเมีย เมียสิบอะไร ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่แต่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ โอเค เรียกว่า เจ้าโช้คตัวนี้จะไปอยู่ประจำการในเจ้าราฟาเอลลูกรักของพี่เขียวนะทุกคนนี่
นี่
อืม
วันนี้มารับเรียบร้อย พร้อมกับ
นี่
ต่อมาด้วยนี่ ไม่ได้รับแค่นี้อย่างเดียวนี่
มีพร้อมกับทุกคนอะไรเอ่ย
ทำอานเนบให้น้องด้วยเป็นไงเป็นไง
พับอยู่เมื่อเช้าเลยครับนั่งพับนั่งตัดอยู่เมื่อ
นี่ครับนี่
อ๋อ
ยังร้อนอยู่เลยนี่จับตรงนี้ไม่ได้นะรอยเชื่อมมันยังอุ่นอยู่
เช้านี้
อ่ามันคืออะไร
อันนั้น
มันคืออะไรเอ่ย
<laughs> มันเป็นอานแหนบนี่ไงอานแหนบหลัง
ทุกคนอ๋อของเล่นเขา
นี่ อานแหนบหลัง
สมมติอยากจะเดินหน้าถอยหลังก็ขยับรูเอาได้ครับ
อืม
ครับ
ขยับเนี่ย
ใช่แล้วเด็กหนามากก็ทำพี่ก็ตัดการจัดให้เรียบร้อย
อืม อืม
ชุดโกโกวาพี่เขียวไม่ได้หมดแค่นี้อีก
โช้คสองต้น ยังไม่หมดอีกโอ้โหชุดโกโกวามีเยอะ
ไม่ ตัวโช้ค coilover ตัวนี้ถ้าติดตั้ง ถ้ามันเป็นรถแหนบอยู่แล้วใส่ได้ไหมพี่
ไม่ได้ครับ
มันจะมีความแข็งอ่ะ
ใช่ใช่เพราะคือทีนี้มันจะมีความแข็งของแหนบ
อืม
ความแข็งของโช้คที่เป็นสปริงมันจะแข็งเกินไปครับ
ครับ ก็ยิ่งกระด้างเข้าไปการเกาะถนนก็เพี้ยนเปลี่ยนไปหมดนะนะค่าเคต่าง
ใช่ยิ่งกระด้าง ใช่ครับแล้วแล้วการยืดยุบมันก็จะไปถูก save ด้วยแหนบ
อ่า
แหนบมันไม่สามารถบิดตัวได้เยอะ
ครับ ทีนี้การติดตั้งของพวกนี้ก็คือเราต้องใช้เป็นอาร์ม
ต้องเลือกต้องเลือก ใช่ครับเป็น arm ครับ
อื
อ่าฮะ
เดี๋ยวสักครู่ครับ
ม
ลักษณะงานเข้าครับ
โช้ค
โอ เอ
monotube สองต้นเอาไปลงพี่เบี้ยน
ครับ
มันจะไปประจำการในราฟาเอลของพี่
แล้วก็ยาง
อืมมันจะทำให้รถสูง้เตี้ยอะไรไหมพี่เขียวหรือว่าเท่าเดิมปรับระดับอะไรยังไง
เขียวแล ว ก็เราจะตั้งเซตระยะความสูงต่ำอยู่ที่หูโช้ค
ได้ครับแล้วเฟืองท้ายตอนนี้
อื ม
รถจะสูงจะเตี้ยอยู่ที่หูโช้คเหมือนเดิมครับ
เป็นเฟืองท้ายโมเน
อืม
การตั้งรถตำแหน่งรถก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนเลย
แต่ก็คือ
จะสูงจะต่ำได้
อืม
ถ้าถ้า
หมด
ลักษณะพี่เขียวน่าจะหาข้อมูลมาสักพักใหญ่แล้วนะทุกคน
ตอนนี้เครื่องมันไหวอยู่ก็ก็
เนี่ยพี่มดก็เพิ่งจะรู้แผนการของแกเมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์นี้นะคะดูแล้วจากการคุยแล้วคือลักษณะ
ก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ ครับ
น่าจะมีการวางแผนล่วงหน้ามาเป็นเดือนๆแล้วที่จะทำอะไรนะ
ได้ครับได้เดี๋ยวว่า
coilover โช้ค
coilover โช้คโอ้โห วางแผนมากี่เดือนแล้วพี่เขียว
ตั้งแต่เจอพี่ยอดมาแรกๆอ่ะ
<laughs> โอ้โห
เจอพี่ยอดแรกๆก็สิบเซียนอะสิบเซียนสิบเซียนที่ผ่านมาเนาะนั่นได้ดูแบบใกล้ชิดตอนแรกก็ติดตามเขาอยู่
โอ้โห อืม อืม
อ่า แล้วพอมาเจอสิบเซียนก็เต็นท์อยู่ข้างๆกันก็ไปแอบ
เดี๋ยว ผม
ดูช่วงล่างแกหน่อย
โทรคุยกันก่อน
อืมเลยชอบเลย
ใช่ แล้วตอนสิบเซียนแกก็ ตะแคงโชว์ช่วงล่างด้วย พี่แขกก็เลยเห็นยิ่งชัดเข้าไปอีก
<laughs>
จะได้
ก็เลยตามจากนั้นมาจนถึงตอนนี้
อยากตะแคงบ้างใช่ไหม
ไม่ตะแคงไม่ตะแคง
อ๋อ <laughs> แล้วนอกจากไอ้โช้คตัวนี้แล้วพี่เขียวว่ามันต้องยังไงนะต้องมีอะไรยึดนะ
ก็ต้องมี arm
ต้องมี arm
อ่า
มาดูมาคุย
เออเดี๋ยวผมจะแนะนำข้อ
ครับ
ข้อดีของอู่นี้ครับ
เป็นไงคะ
ครับ
เป็นอู่ที่แบบ เอ่อลูกค้าส่วนใหญ่มาซ่อนตังเมียมาทำรถ
โอ้โห
ซ่อน รถ
เออเป็นไปได
แอบแอบ้ทำรถเมียไม่รู้อะไรเนี่ยอู่ผมจะถนัดครับเรื่องนี้ครับ
จุดเด่นมากครับ
<laughs> ลักษณะน่าจะแอบคุยกันมาเป็นเดือนแล้วเนี่ย
แล้วแล้วอยู่ดีๆก็เซอร์ไพรส์ทุกคนเซอร์ไพรส์แบบว่าเสร็จแล้วนะแล้วมาลงหน้าเฟซเราก็ไม่รู้เลยว่าของใครเพราะเราก็ไม่อยากเขาเรียกไงไม่เกรงใจอ่ะไม่กล้าถามว่าพี่เสร็จยังโน่นนี่นั่นเดี๋ยวมาโพสต์ไอ้โช้คนี่แม่งสวยว่ะอะไรประมาณนี้พี่เขียวเห็นปรากฏปั๊บปั๊บของใครก็ไม่รู้อ้าว
โอ้โห
เออ
ว่าเออ ไม่บอกนะว่าของใครก็ไม่รู้นะฮะนี่เป็นลักษณะอูแอบเมีย
อีกหนึ่งอีกหนึ่งคนนะคะที่ผู้สมรู้ร่วมคิดพี่เขียวนะ
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วผมไม่รู้นะผมไม่รู้นะ
เยอะยังมีอีกเยอะยังมี
ยังมีเยอะ
ยังมีอีกเยอะโอ้โห
อีกเยอะ เอ่อเรียกว่าเราแพนให้ดูรถในอู่เนี่ยหมดไม่ได้นะเพราะว่ามีหลายๆคันที่แอบเมียอยู่เมียไม่รู้บ้าง
คือเมียยังไม่รู้ว่ามีรถคันนี้ด้วยไม่เป็นไร
อ่ายัง
โอ้โ
ถ่ายได้
ไม่รู้เอาถ่ายได้ถ่ายได้
ห
ถ่ายได้คือเมียไม่รู้เมียไม่รู้
เอาถ่ายได้โอเค เมียยังไม่รู้ด้วย
เมียไม่รู้ครับ
หนักกว่าพวกเราอีก โอ้โห
อ่าโอเคเรื่องของอาร์มอะไรแล้วนะพี่เขียวอาร์มหน้าตาเป็นยังไง
โอเค เจ้าเจ้าโช้คตัวนี้ก็จำเป็นต้องมี arm
ต้องมี arm ครับต้องใส่ arm ครับ
ถ้าเป็น four link อะไรอย่างนั้นใช้ได้ไหมพี่
ได้ครับเป็นลิงก์ก็ได้ครับ
เป็นลิงก์ก็ใช้ได้แต
ครับได้เหมือนกัน
่แต่ที่ที่พี่วางกันอยู่จะเป็น
อืม
arm
ใช่ส่วนใหญ่ผมใช้ arm ครับ
อืม
ก็ใช้ arm ของอะไรได้บ้างพี่
อ่าเจ็ดแปดก็ได้ครับแปดศูนย์ก็ได้ครับ
เจ็ดเจ็ดแปดแปดศูนย์ วาย หกศูนย์
นะ อ๋อผมไม่แนะนำครับ
ว าย หกศูนย์ไม่แนะนำ
นี่ครับนี่
ตัวนี้คือวาย
วาย หกศูนย์
หกศูนย์
ไหนคะหน้าตาอาร์ม
ด้วย นี่อันนี้ วาย หกศูนย์
อ๋อเป็นแขน
ใช่ครับ
เข้าใจว่าตัวนี้เป็นเดือยเสียบ
แขน
ใช่ก็คือเราจะไม่ค่อยนิยมใช้แบบนี้ครับ
อื
ไม่งั้น
อ๋อ
ม
เวลาเราไปแข่งขันหรือไปเกิดการกระแทกมันจะแตกง่ายครับ
อ๋อแบบนี้แตกง่าย
อ๋อ
ใช่ครับ
ตัวบูทที่มันจับกับ body ตัวนี้
ใช่ครับ
ค่อนข้างจะ
เราก็หันไปเล่นของโตโยต้าแทน
ถ้าเป็นโตโยต้ามันจะเป็นบูทลักษณะนี้
ใช่เป็นเหมือนกันครับ
เป็นเป็นเรียกว่าสวิงได้เลย
ใช่ใช่
การให้ตัวก็ดี
อืม
ดีกว่าครับ
แข็งแรงกว่า
แข็งแรงกว่าครับ
มันแข็งแรงเหรอคะ ถามจริง
แข็งแรงครับ
แข็งแรงเพราะมันเป็นแขนเส้นน้อยๆเองอะ
นี่ มันหนักมากครับ
อ๋อมัน <laughs> โอ้โห
หนักมาก
ถ้าซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้เราใช้มันเป็นดัมเบลได้ทุกคนนี่ไงนี่ไงนะ
อ๋อออกกำลังกาย
อืม
โอเค
วางก็ถือว่าตี
นี่คือ arm นะคะ ต้องใช้กี่อัน
สองครับ
สองอัน
ถ้าเกิดอย่างข้างหน้าก็ใช้สองอัน
อ๋อ สองอันก็คือจับคู่กับโช้คนั่นแหละซ้ายขวา
ซ้ายขวาใช่แล้วก็จะมีกันเซอีกหนึ่งชิ้น
มีกันเซด้วย
ใช่ขวางอยู่ด้านด้านข้าง
ต้องมีการการเซอย่างน้อยต้องต้องมีการเซหนึ่งจุด
ต้องต้องมีครับต้องมี
ต้องมี
อื
เพราะรถตัวนี้ค่อนข้างจะ
ม
นึกถึงนึกถึงนึกถึงแขนเราใช่ไหมครับ
มันมันให้ตัวได้ดี อ่า
ถ้าเรามีแต่ arm เนี่ยมี arm แล้วแต่
อ่ามันก็มันก็จะอย่างนี้อย่างนี้ได้
ใช่มันอย่างนี้ได้มันก็จะมีกันเซ
อื
ถ้าเรามีกันเซปั๊บเหมือนเราเรา
ม
มันก็จะอ่าใช่
จับจับไว้อย่างนี้อ่า
อ
ปืระมาณนั้นครับ
ม
เข้าใจง่ายแต่ถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็น
อืม
four link อะพี่จะให้ตัวได้ดีเลยไหม
four link ดีกว่าครับเพราะว่ามันจะเป็นแขนแบบเนี้ย
อ่า
สี่อันเลย
ก็คืออิสระสี่จุดให้ตัวได้รอบทิศทาง
ใช่ครับ มันจะบิดใช่มันจะบิดได้เยอะบิดได้เยอะกว่า
มันจะคว่ำง่ายไหม
ความง่ายไหมมันจะความยากกว่าครับ
มันจะง่วงไหมอ๋อ คว่ำยากกว่า
อืม
ความยากเพราะว่ามันมันให้ตัวได้เยอะ
หรอ
แต่บางบางจังหวะที่เราแบบต้องการลูดเร็วๆมันก็ก็ก็ไม่ค่อยเหมาะอะไรเงี้ยครับ
ถ้า
โครม
จะเป็น arm จะดีกว่า
ใช่ใช่
อืม แล้วของ
แล้ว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 เคยมีใครเอาโช้คตัวนี้ไปวาง
อ๋อ
four link ไหมพี่
ยังครับเพราะว่าเนี่ยผมก็เพิ่งทำ
ลองไหมลองไหมลองรถผม
ทำ four link
<laughs> โทโต้ยะ
อยากทำ four link ก็ก็ได้ครับ
ถ้าเป็น four link
ก็ได้ครับทำลิงก์
พี่เขียวเอาแล้วไง เอาแล้วไง
ไม่ต้องไม่ต้องใช้ arm ใช้ลิงก์
อืม
ทำลิงก์สี่อัน
ลิงก์ผมมีสี่แขนแล้วที่บ้านอ่ะมีกองอยู่
โอ้ ใส่เลยครับ
เอามีอีกอ้าวมีอีก
ประหยัดไปอีกครับเนี่ยเห็นไหมเราก็ช่วย save เงินเมียด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอ้โหนี่คือ
ครับ
แต่แต่ว่าเดี๋ยวผมน่าจะต้องถาม
ผู้สมรู้ร่วมคิดตัวจริงเลยเนี่ย <laughs> ผู้สมรู้ร่วมคิดตัวจริงเลยคนเนี้ย
ถาม ถามทาง สุดยอดบอกได้เลยนะอุบเมียแอบเมียมานี่เถอะมาอืมแล้วแล้วระยะอะไรจำเป็นต้อง fix ไหมฮะว่า
ไม่ไม่ไม่ครับขึ้นอยู่กับคนสร้างเลยครับตรงนี้ผม
ให้มันเป็น four อะให้มันจับอยู่ในลักษณะเป็น four link คือ
เอาง่ายๆคือมันจะต้องเป็น X
ข้างละ x ข้างละ x
ใช่ประมาณนั้นครับ
อันนี้ก็ x นี้อันนี้ก็
ใช่
x นี้
มันจะไม่ตรงๆสี่อันไม่งั้นมันจะเซได้นะไหมครับ
ครับ
ถ้ามันเป็น X มันก็จะขัดกัน
อ๋อแต่ถ้าผมมีลิงก์อยู่แล้วผมใช้ลิงก์ได้เลยข้างหน้า
อืม
ใช่ครับได้ครับ
ข้างหลังเป็นแหนบ
ได้ครับหรือหลังจะเป็นลิงก์อีกก็ได้ครับ
อื
แล้วแต่ชอบครับ
มได้ความรู้กันไปค่ะทุกคน
แล้วถ้าข้างหน้าเป็น arm ข้างหลังเป็นลิงก์คว่ำง่ายไหมพี่
อ่าผมไม่ใช้คำว่าความง่ายปกติคาริเบียนเนี่ยมันความง่ายอยู่แล้วครับ
อ๋อเรียกว่าเรานอนจนคุ้นเคยดี
โอ้
ใช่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 
กว่า
ง่วงเก่งว่างั้นเถอะ
สิบเซียนก็โชว์ช่วงล่างมาแล้วผมก็เลยติดใจแล้วนะผมตามมาดูไงว่าช่วงล่างอะไรไอ
โอ้มันมัน เขาเขาเห็นกันหมดเลยว่าใช้ slow คาริเบียน
ใช่
<laughs>
เครื่องสามพันสองใช้เกียร์
เกียวโต้ slow เดิม
เออออโต้ slow คาริเบียน
หลายคนบอกว่า slow เบียนมันไม่ไหวผมก็เลยชอบทำอะไรที่เขาไม่ทำกันนะครับ
อืม
อ
ก็เลยเอามาใส่กับเกียว
อืม
ืม
โต้แล้วเครื่องก็สามพันสอง
อืม
boost ผมใช้อยู่ประมาณสักหกสิบประมาณนี้ครับ
อืม
อืม
โอเค ชักจะสนใจแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนรีวิว
เดี๋ยวเรา
ครับโอเค
ไปดูกันคลิปหน้าสำหรับคาริเบียน
<laughs> ได้ได้
ใช่เดี๋ยวพาไปดู
ทีมเสือสุพรรณนะคะ
ครับ
นี่ดูพี่เขียวก็น่าจะสมใจอยากไปนะคะ
ผมจะอยาก
แล้ววันนี้มารับมารับของพร้อมความรู้เนี่ยอาจารย์ก็ถ่ายทอดวิชาแอบเมียอุบ
อืม โอ้
เอาอีกแล้ว
เมียอะไรเงี้ยนะ
โอ้วิชานี้สำคัญมากนะ
เออได้ได้
จะต้องไปหลอกเมียยังไงว่าไม่ให้รู้ว่าทำรถอะไร
โอ้โ
ใช่ใช่
เงี้ยครับ
ห
ทำยังไงให้มันเนียน
อือหือ
อะไรประมาณนี้อืม
ทุกวันนี้ผมจะไปรวมกลุ่มไม่ค่อยได้แล้วผมต้องคุยก่อนว่าเมียมาด้วยไหมต้องให้ผมพูดว่ายังไงบ้างอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่โอ้โห
ตอบไม่ถูก
เรียก
นี่คือตัวการใหญ่
เรียกว่าเนียนมากเพราะว่าเอาข้อมูลของลูกค้ามาแล้วก็สรุปเรียบร้อยแล้วจะให้บอกเมียแค่ไหนบอกแค่นั้นด้วยเนี่ย
อ่าใช่ครับ
โอ้โห
เป็นอู่ที่ตรงไปตรงมากับเมียมากพี่
บินบินไปไม่ผิดแน่นอนครับบินไปไม่ผิด
โอ้แน่นอน
ตัวการใหญ่อยู่นี่เอง
โอเค
โอเค ได้โชคสมใจสองต้นไปกับอะไรนะ
ครับ กับอาแหนบพร้อมกับเอ่อพี่เขาน่าจะเอาไปเจียอยู่เป็นตัวตัวจับอาร์มกับเสื้อเผาทุกคน
อืม
พี่ยอดก็ทำให้ด้วยตอนนี้ต้องขอบคุณพี่ยอดด้วยครับกับน้องๆในอู่กำลัง
แล้วแล้วอาร์มมียังอาร์มมียัง
ลงมือเลย อาร์มตอนนี้
ยังไม่มี
เอ๊ะเอ๊ะยังไงเนี่ย
อย่าอย่ามองมองตอบไม่ถูก
ยังไงเนี่ย มันอึกอักอึกอัก
ยังไม่มี
ยังไม่มี
มีมีมีคุยมีคุยไว้บ้างแล้วมีคุยไว้บ้างแล้วอ่าแต่ว่ายังไม่ได้ไปเอา
อืม โอ้มีอีก โอ้โห
มีมี
โอ้
แต่เจ้าลาฟาเอลก็มันกำลังจะกลายเป็นเต่านินจาที่สมบูรณ์แบบของพี่
เงินน่ะ
เออ
เขียวแล้ว โอเค
โอเคไปสำหรับคลิปนี้
ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของอู่เป็นอย่างมากเลยนะฮะก็ยังไงก็เดี๋ยวพี่เขียวฝากติดตามใน
ครับ
Facebook ของพี่ยอดนะฮะว่าอ่าเกียร์ออโต้ติดต่ออะไรยังไงทำอะไรที่ไหนรายละเอียดของอ่าของของของ
เผื่อใครสนใจ ทำเกียร์ออโต้ซ่อมเกียร์ออโต้นะทุกคนอืม
เจ้าของอู่ที่นี่นะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ยอดมากๆเลยพี่ขอบคุณครับ
ครับผมครับดีครับดี
สวัสดีค
ลากันไปก่อนครับผมอย่า
ครับ
่ะ
ลืมนะครับกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องมดเขียวชมไพรด้วยครับผม
ค่ะ
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดามาแล้ว